และแล้ววันนี้ก็มาถึง หนึ่งร้อย ผู้ติดตาม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้ติดตามผมจะขึ้นมาถึง หนึ่งร้อย ไวขนาดนี้นะฮะ ผมเองก็ตกใจเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อรู้ว่าตอนนี้ถึง หนึ่งร้อย ซับแล้ว มันเหมือนผมกำลังฝันอยู่เลยนะฮะ ไม่คิดว่าจะมาถึง หนึ่งร้อย ซับแบบนี้นะฮะ ผมต้องนั่งจ้องไอ้หน้าจออยู่ตั้งนานนะฮะว่านี่มันจริงเหรอวะ ผมถึง หนึ่งร้อย ซับแล้วจริงๆใช่ไหม ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับ หนึ่งร้อย ซับนะครับผม แน่นอนว่าผมยังไม่ลืมสัญญากับทุกคนนะครับผม ที่ว่าผมจะแจก ไอ ดี นะฮะ โมจิบวกหกหมัดนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของ ไอ ดี นะครับ ภายในไอเทมหรือช่องเก็บของนะครับ ก็มีพวกผลไม้ปีศาจเยอะแยะนะฮะ เป็นผล ที่แรที่สุดก็น่าจะเป็นผลเงานะครับผม ซึ่งนอกจากจะมีผลปีศาจแล้วก็มีดาบแมงมุมกับดาบยามะด้วยนะครับผม
ว้าว
สำหรับในการแจกรางวัลนะครับ ก็จะแจกในวันนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมจะไม่บอกเวลากับทุกคนนะครับ ว่าให้ทุกคนน่ะ มาดูตอนไหนนะครับ แต่ว่าผมจะ ให้ทุกคนนะครับ กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมอัพคลิปใหม่ๆนะฮะ มันก็จะแจ้งเตือนทุกคนก่อนใครนะครับ ซึ่งในคลิปใหม่คลิปนั้นนะครับ ก็จะมีตัว ไอ ดี แจกติดมาพร้อมนะครับ ให้ทุกคนแบบ ดูนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนรหัสให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งใครเปลี่ยนเร็วกว่าก็ชนะไปนะครับ ก็คือจะได้รับรางวัลในส่วน ไอ ดี นั้นไปนะครับผม และเมื่อมาถึง หนึ่งร้อย ซับแล้วนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ ห้าร้อย ซับนะครับผม แน่นอนว่า ห้าร้อย ซับมีแจกตัวดาบคู่บวกหกหมัดนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อย ซับมากๆนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ผม YOUNGBOY XD